สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะทุกคน วันนี้วันนะนี่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสาวๆไทยที่ได้สามีชาวต่างชาติและมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ คือมาให้กำลังใจนะคะ อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ของตัว Yuree เองนะคะ ซึ่ง Yuree เองอ่ะ <coughs> ไม่ได้เก่งภาษานะคะ พอมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เราจะต้อง ไปเจอครอบครัวของสามี ไปเข้าสังคมไปเจอเพื่อนเขาไปหาหมอนะคะ ไปซื้อของอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งเราไปทำงานกับชาวต่างชาติที่อยู่ที่นี่นะคะ เราจะต้องทำยังไง ซึ่งแรกๆเลยเนี่ย <coughs> Yuree มาเนี่ยนะคะ ก็อึดอัดเหมือนกัน ตั้งแต่แรกเลยก็คือ ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หกปีเนี่ยนะคะ คือปีแรกอะปีแรกปีปีหนึ่งหนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีครึ่งนะคะ คือไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลย เพราะว่ามาทำงานเนี่ยนะคะ อยู่ที่ฟาร์ม ฟาร์มก็เป็นเจ้าของเจ้าของฟาร์มเนี่ยนะคะ เขาเป็นเจ้าของก็คือเป็นพวกเวียดนามนะคะ คนงานในฟาร์มก็จะเป็นคนไทย คนลาวนะคะ อินเดีย เวียดนาม อะไรพวกนี้ ซึ่งพวกนี้เป็นเป็นคนเอเชีย ภาษาอังกฤษเขาจะไม่เก่งนะคะ แทบจะไม่ได้เจอพวกฝรั่งเลย นะคะ ฉะนั้นภาษาอังกฤษเรียนแทบไม่ได้ใช้ และก็ไม่ได้ไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย จนกระทั่งได้แต่งงานกับสามีนะคะ เป็นคนแคนาเดียนมาอยู่ที่ อีกเมืองหนึ่งนะคะ ทีนี้เราเริ่มละ เราจะต้องไปเจอครอบครัว ไปเจอเพื่อนเขา นะคะ ไปเจอ หมอไปหาหมอ ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ทำยังไงล่ะ เราก็เริ่มอึดอัดใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ทำตัวยังไงก็คือฝรั่งเนี่ย จริงๆแล้วก็พูดเร็วมากนะคะเขาเราฟังไม่รู้เรื่องเลย เราก็พยายาม พยายามถ้ามีมีปาร์ตี้มีอะไรมีเพื่อนมีอะไรพยายามนั่งอยู่ตรงนั้นฟังฟังนะคะ จะพูด เขาจะพูดเร็วฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเราก็นั่งฟังนะคะ นั่งฟังให้ชินหูไปนะคะ อย่าไปหลบตัวอยู่แต่ในห้อง หรือพอเจอฝรั่งก็ไม่เอากลัวเดินหนีไปอยู่ในตรงที่ไม่มีคนปลีกตัวไปอะไรเงี้ย อย่าทำอย่างนั้นนะคะ นั่งอยู่ตรงนั้นพูด พูดพูดคุยไม่ได้เราก็นั่งฟัง ซึ่ง Yuree เนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนกันอึดอัด แต่สามีเขาจะบอกพวกครอบครัวพวกเพื่อนบอกว่า Yuree เนี่ยไม่เก่งภาษานะคะ เขาก็เข้าใจเรานะคะ เสร็จแล้วทีนี้ไปหาหมอทำไงล่ะ คนเรามันก็ต้องมีการเจ็บป่วยหรือว่าไม่เจ็บป่วยก็ต้องเช็คร่างกายยิ่งแคนาดาเนี่ยต้องไปพบหมอเป็นประจำ เราจะมีหมอเอ่อ family หรือหมอทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องไปพบหมอหมอฟุ้งหมอฟันอะไรเงี้ย คือ สามีก็บอกบอกหมอบอกว่าภรรยาฉันนะคะไม่เก่งภาษาเขาก็อนุญาตให้เขาไปนั่งด้วยนะคะจะไปหาหมอตรวจภายในจะไปหาหมอฟันหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะนั่งอยู่แล้วก็เวลาหมอพูดอะไรเงี้ยยิ่งภาษาหมอมันจะยากใช่ไหมคะก็จะฟังไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่รู้เรื่องยิ่งหมอนี่พูดเร็วมาก เขาก็คอยเขาก็คอยจัดการแปลให้เรานะคะถ้าเราถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะแปล translate จากจากโทรศัพท์อะค่ะให้เราไปซื้อของนะคะแรกๆก็ไปกับเขา ไปซื้อนู่นซื้อนี่แต่จริงๆอะผู้ชายอะเขาไม่ชอบช้อปปิ้งนะคะ เขาก็อดทนอะที่จะไปกับเรานะคะ พอหลังๆมาเราเริ่มภาษาอังกฤษเราเริ่มดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดีมากฟังพอรู้เรื่อง เราเริ่มดีขึ้นเราเขาก็ปล่อยเราให้ไปซื้อเองโดยโดยไปไปทิ้งเราไว้ drop เราไว้ที่ห้างนะคะแล้วก็เขาก็ไปทำธุระไปซื้อของอีกที่หนึ่งของเขาผู้ชาย แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้โทรหาเขา ถ้าเสร็จแล้วให้โทรหาเขาแล้วก็เขาก็จะมารับทีนี้แรกๆเนี่ยนะคะเอาแล้วภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งแล้วจะพูดกับเขายังไงดี ก็เตรียมประโยคไว้เลยพอจะไปซื้อของเนี่ยเตรียมประโยคไว้เลยว่าฉันเสร็จแล้วนะมารับฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ เออแม้กระทั่งจะพูดอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็ต้องนึกนึกเตรียมประโยคไว้ก่อนเพราะ คือคือเราเป็นคนไทยเนาะเราเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยนะคะเราใช้ภาษาไทยตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกนะคะมันไม่ผิดหรอกที่ที่คุณไม่เก่ง อ่าไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราก็มาศึกษามาเรียนเพิ่มเติมได้นะคะตอนนี้ยุรีก็ยังเรียนอยู่เลยนะคะขนาดมาอยู่แคนาดาหกปีแล้วนะแต่ตอนนี้เรียนเรียนภาษาอังกฤษคือเรียนฟรีเพราะเราได้ได้ พี อาร์ card คือเป็นพลเมืองของเขาแล้วเนี่ยนะคะก็เรียนฟรีก็เรียนมาแล้วสองปีนะคะ ก็ก็คิดว่าถ้าถ้ามีเวลาก็จะเรียนไปเรื่อยตอนแรกอะเรียนอยู่บ้านเพราะว่าโควิดใช่ไหมคะ อ่าเรียนออนไลน์แต่ทีนี้พอโควิดหายไปแล้วเขาเปิดเปิดทุกอย่างเปิดแล้วก็ให้ไปเรียนที่โรงเรียนแต่ทีนี้พอช่วงที่เปิดทุกอย่างไปแล้วอ้าวดันได้งานทำนะคะงาน ทำงานที่ daycare ก็ต้องไปทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์มันไม่มีเวลาที่จะไปเรียนก็ลงคอร์สเรียนออนไลน์ที่บ้านมีเวลาก็เรียนกลับมาทำการบ้านมาอะไรอย่างนี้ก็มาเรียนนะคะยังยังเรียนอยู่เลยแล้วก็ฝึกตัวเองฝึกจากการดูทีวีไปดูหนัง รอบตัวเราให้เป็นเป็นให้มันเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ เราจะได้เราจะได้พัฒนาขึ้นเพราะไม่ใช่ว่าให้เก่งเท่ากับเจ้าของภาษาเขานะคะ อ่า อย่างนั้นอะมันมันไม่ได้หรอกเราไม่ได้เป็นนักเรียนแบบเรียนอย่างเดียวแต่ตอนนี้ลิลี่ก็อายุมากแล้วนะคะก็คือทำงานด้วยเรียนด้วยสมองเราก็เริ่มเริ่มรับรู้ช้าคืออายุมากอะนะคะไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นอย่างลูกสาวเนี่ยมาเนี่ยนะคะ เขาก็เป็นเด็กวัยรุ่นเนาะเขาก็เรียนรู้ได้เร็วนะคะ ปรับตัวได้เร็วภาษาเขาก็เร็วขึ้นมันก็ยังเด็กอะแต่เราอายุมากแล้วอะนะคะเราก็เราก็จะช้านิดนึงแต่เรียนรู้ได้ไหมเรียนรู้ได้ค่ะไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะคะมาแรกๆอาจจะอึดอัดหน่อยนะคะเรื่องการเข้าสังคมพูดคุยกับ ครอบครัวเขากับเพื่อนเขา ไปสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็ ก็เป็นกำลังใจให้สาวๆที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ ก็อย่าอย่าอย่าลืมเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรหรอกฉันไม่รู้ภาษาฉันอยู่กับสามีอยู่แต่บ้านไม่ออกไปไหนไม่ออกไปสังคมข้างนอกไม่ออกไปซื้อของไม่ออกไปทำงานมันเป็นไปไม่ได้นะคะยังไงซะ เราก็ต้อง ใช้ภาษาเมื่ออยู่ต่างประเทศแล้วเราต้องใช้ภาษามันจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องมากน้อยอย่างไงอ่ะเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ เราก็เรียนรู้ไปจากรอบตัวของเรานี่แหละค่ะอย่างไปทำงานเนี่ยอย่างรีไปทำงานอ่ะมันก็ได้เรียนรู้จากที่ทำงาน ได้อะไรมาเยอะบางทีเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็มาถามสามีสามีก็อธิบายให้ฟังนะคะ อย่างไปซื้อข้าวซื้อของเดี๋ยวนี้ก็สามารถไปซื้อของด้วยตัวเองได้แล้วไปหาหมอเนี่ยสามีเขาก็ take care ดูแลเรายังยังไม่ทิ้งเรายังไม่ทิ้งเราให้อยู่ของ ตามลำพังนะคะ อย่างไปเจอเพื่อนฝูงเขาอย่างเงี้ย เราก็พูดคุยกับเขาได้ได้บ้างแต่ก็ไม่ได้มากมาย อย่างครอบครัวเขาเนี้ยนะคะเราก็ฟังเขารู้เรื่องแล้วเป็นอะไรยังไงแบบไหนซึ่งแรกๆเราไม่รู้เรื่องเลย นะคะอันเนี้ยนะคะ ไม่มันมาแรกๆเราก็ต้องปรับตัวแล้วก็อึดอัดเพราะว่า เราเกิดเป็นคนไทยเราใช้ภาษาไทยมาตั้งแต่แรกเนาะเราจะมาใช้ภาษาอังกฤษซึ่งทั่วโลกนะเขาใช้ภาษาอังกฤษอย่างประประเทศแคนาดาเนี่ยใช้สองภาษาก็คือ ฝรั่งเศสกับอังกฤษแต่เมืองที่ยูรีอยู่เนี่ยใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเมืองแถบคิวเบกเนี่ยเขาใช้ภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะก็เรียนรู้กันไปมาแรกๆเลยนะคะแนะนำเลยว่าสาวไทยที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ นะคะหนึ่งเรียนเรียนภาษานะคะ แล้วก็สอง ทำงาน นะคะทำงานเราได้เงินเราได้เงินเป็นของตัวเองเนี่ยเราจะใช้อะไรยังไงแบบไหนถึงสามีจะให้ เราก็ทำงานเราก็มีเงินเป็นของตัวเองเราอยากได้อะไรเราก็จะได้ซื้อได้โดยไม่ต้องไปขอเขายืนด้วยตัวเองอย่างนั้นนะคะอย่างลีเนี่ยเอ่อก็คือก็ทำงานอายุมากแล้วห้าสิบกว่าๆแล้วนะคะอีกไม่กี่ปีก็จะหกสิบนี่ก็ทำงานแต่ในนี้เราเคยเป็นครูที่เมืองไทยมาก่อนเงี้ยนะคะเราก็หางานหางานที่เราเราเหมาะกับเรานะคะอ่าก็คือไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กใน daycare อยู่ที่นี่ อ่ามีงานให้ทำเยอะแยะมากมายส่วนมากแต่คนไทยนี่ที่นี่นะต่างประเทศนิยมทำงานร้านอาหารไทยนวดหรือเอ่อ เสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยจะจะงานฟาร์มเงี้ยก็จะเยอะ แต่ทีนี้ก็เลือกเอาค่ะ ทุกงานอ่ะมันทำให้เราได้เงินแล้วก็มีเงินยืนด้วยตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะนะคะทำความสะอาดบ้านก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ที่ว่าเราเราจะทำไว้แต่คิดว่าอยู่ต่างประเทศแล้วมาแล้วอะนะคะ เราก็ต้องทำทำให้ได้ต้องสู้นะคะ อย่าถอย นะคะ อันนี้เป็นคลิปให้กำลังใจสาวๆที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกับสามี นะคะได้เป็นกำลังใจขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ